ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ขณะพระชนมายุ สิบสาม พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ประทับเรือมีโอเนียจากฝรั่งเศส เสด็จนิวัตพระนครเป็นครั้งแรก พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชชนนี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ และสมเด็จพระอนุชาธิราช เพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ และทรงเยี่ยมราษฎร กองทัพเรือจัดเรือรบหลวงศรีอยุธยาถวายเป็นเรือพระที่นั่ง จากเกาะสีชังเข้ามายังพระนคร ตลอดสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา พระสงฆ์นิกรมารอเฝ้าชมพระบารมีกันแน่นขนัด เวลา ห้าสิบเก้า วันที่เสด็จอยู่ในประเทศไทย ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมาย เช่นทรงแสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะ ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน อุทิศถวายสมเด็จพระบรมราชบุพการี ทรงร่วมงานฉลองรัฐธรรมนูญ ทรงเยี่ยมโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และสถานสวภา ทรงเปิดค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และโรงพยาบาลอนันทมหิดล จังหวัดลพบุรี พระราชทานธงประจำหน่วยยุวชนทหาร ณ ท้องสนามหลวง ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับไปทรงศึกษาต่อที่สวิตเซอร์แลนด์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล มีพระราชดำรัสว่า ขอขอบใจรัฐบาลและราษฎรที่ต้อนรับข้าพเจ้าอย่างดีเช่นนี้ ข้าพเจ้าจะตั้งใจไปเรียนต่อจนสำเร็จ เพื่อจะได้มาสนองพระคุณชาติที่รัก หลังจากนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ได้เสด็จนิวัตประเทศไทย ครั้งต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ขณะพระชนมายุ ยี่สิบเอ็ด พรรษา ในครั้งนี้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมายยิ่งขึ้น เช่นการพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่รัฐสภาร่างขึ้น พร้อมกับทรงลงพระปรมาภิไธยและพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า การเสด็จออกรับการตรวจพลสวนสนามของฝ่ายพันธมิตรในประเทศไทย พร้อมกับลอร์ดหลุยส์เมาท์เบตเทน แม่ทัพใหญ่ของอังกฤษ ทำให้ภาพพจน์และฐานะของไทยเป็นที่ยอมรับของประเทศฝ่ายพันธมิตร การเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ ไปทรงเยี่ยมชาวจีนย่านสำเพ็ง เพื่อประสานความขัดแย้งระหว่างคนไทยกับคนจีน สร้างความปลื้มปิติแก่พ่อค้าชาวจีนที่อาศัยอยู่ในแถบนั้นอย่างยิ่ง มีชาวจีนมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างมากมาย ทรงเยี่ยมเยียนซักถามทุกสุขของพระสงฆ์นิกร นานถึงสี่ชั่วโมง จนทั้งชาวไทยและชาวจีนณที่นั้น ต่างทราบตระหนักและรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น